ก็เป็นบรรยากาศที่ทางพวกเรานะฮะจากกลุ่มของโคราชนะฮะ มาเที่ยว นะฮะมาสังสรรค์กันที่เนดาวรีสอร์ทนะครับ ก็แต่ละครอบครัวก็พักผ่อนกัน นะฮะเป็นหลังเป็นหลังกันไปนะครับ บางจุดก็เป็นกลุ่มนะครับ เรามากันหลาย กลุ่มนะฮะ บางกลุ่มก็พักร่วมกันนะฮะเจ็ด ประมาณฮะเจ็ดแปดคนก็สามารถอยู่ร่วม ในห้องเดียว สามเตียงสี่เตียงก็มีนะครับ และนี่เป็นสถานที่เราจัดเลี้ยงกันเมื่อคืน โอเคนะครับ บรรยากาศดีครับเมื่อคืน